สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านกันเลยนะคะ วันนี้ร้าน DK Tractor ของเรา นำเข้ารถขุดมาเพิ่มนะคะ รถขุดล็อตใหม่ของเราเข้ามา 4 คัน ส่งถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ได้ทำการติดจองไปแล้วสวยๆเลยค่ะ เพิ่งเข้ามาเพิ่งถึงร้าน ติดจองก่อนหน้าจะถึงร้านนะคะ แล้วก็มียันมาตัวนี้ ติดจองแล้ว เหลืออีก2คัน ท่านใดสนใจก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ท่านใดสนใจคันเล็ก ทางร้านของเราก็มีบริการนะคะ เป็นรถขุด โกเบค่ะ ไซส์ขนาด 1 ตันสามารถขึ้นรถกระบะได้ แล้วก็มีyanmarvio 30 ราคา 350,000 บาท แล้วก็มีโกเบ ขนาด 25 350,000 บาทเช่นกันค่ะ
เราเอาไป
นี่สภาพเดิมๆนะคะ แบบยังไม่ได้เก็บงานเลย
ได้วัน
สวยมากค่ะ
อัน ตีผมไม่ได้ปล่อยอย่างนี้ อันตีผมไม่
นี่ คันนี้ก็ทำการติดจองเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน คันนี้ มาก่อนหน้าล็อตนี้แล้ว1คัน คันนี้เป็นยันมา ขนาด 35 ตันนะคะ มาพร้อมหัวกระแทกเลย ราคาอยู่ที่ 370,000 บาท คันนี้แถมหัวกระแทกฟรีด้วยนะคะ